มาแล้วครับ รถปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้นะครับ ประหยัดเกือบ 2 ล้าน เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้น กับซีรีส์ 530e Plug-in Hybrid M Sport โฉม G30 LCI สภาพเป็นอย่างไรน่าใช้ไหมไปดูกันดีกว่าครับ
Diamonds dripping off my wristwatch, ain't no
รถเข้าใหม่คันนี้นะครับเป็นปีใหม่ไมล์น้อยนะครับแล้วก็เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้น สภาพแบบนี้ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบ 2 ล้านบาทเลย เครื่องยนต์ของเขาประหยัดน้ำมันมากประหยัดได้ถึง 53 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราการเร่ง0ถึง100นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 5.9 วินาทีเท่านั้น และความเร็วสูงสุดนะครับคันนี้ทำได้ถึง 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเวลาที่คุณขับนะคันนี้บอกได้เลยว่าขับสนุกอัตราการเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับโอ้โหสภาพภายในนี่คือสวยใหม่มากๆเลยนะครับการใช้งานของเขาเนี่ยมีการใช้งานที่น้อยมากๆด้วยคันนี้นะครับมีการ service ศูนย์ทุกระยะ แล้วก็ออปชั่นต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่ใหม่สติ๊กเกอร์กันรอยเนี่ยบางจุดเนี่ยยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับหน้าจอตรงกลางก็มีไซส์ใหญ่ขนาด 12.3 นิ้วนะรวมถึงเครื่องเสียงที่เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วย และยังมี BSI เหลือถึงปี 2028 ด้วยครับค่าตัวของเขานะประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบ 2 ล้านบาทเลยนะและใครสนใจรถคันนี้ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ ONE2AUTO ได้เลยที่เบอร์โทร 061-674-5885 ครับมี warranty ให้ถึง 3 ปี 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศแบบนี้ด้วยนะเฉพาะที่ ONE2AUTO ที่เดียวเท่านั้นเพราะ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับสวัสดีครับ